สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ เจ็ด วัน หลังจากที่คุณชมคลิป หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ช่วงเวลาไหนก็ตาม ภายใน เจ็ด วันนี้ เออ เนี่ยแหละ ช่วงเวลา เจ็ด วันเนี้ย อาจจะเป็น อาจจะเกิดขึ้นวันที่สาม นับจากชมคลิป หรือจะเกิดขึ้นเลย รับจากชมคลิปอะไรเนี่ย ประมาณนี้นะ หลังจากเนี้ย เจ็ด วันเนี้ย ดูซิว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณ ได้ออมสิน ได้ตะลุมบอน ออมสินกับตะลุมบอน ฉันอยู่ของฉันเฉยๆ แต่ทำไมชอบมีคนมาวุ่นวายฉันจังเลย เป็นแบบนั้นหรือเปล่าไพ่ออมสินก็เหมือนไพ่เจ็ดเหรียญน่ะ เฉิดฉาย ไพ่ใบนี้ก็เป็นเปรียบได้กับไพ่ราชินีถือไม้เท้า เฉิดฉาย แม่ แล้วก็กักตัว ไพ่ใต้สำรับคันลอง พลังงานคุณ พลังงานคุณดีมากอะ พลังงานคุณสุดๆอะ <laughs> คือพลังงานของคนที่มีบารมีสูงมากๆอะ แต่ทำไมถึงจะต้องปิดไว้ล่ะ บารมี คุณงามความดี สิ่งที่สร้างไว้ประโยชน์ โอ้โห เยอะแยะมากมายอะ ทำไมจะต้องปิดตัวเอง ทำไมจะต้องเก็บ ทำไมจะต้องซ่อน ทำไมจะต้อง ทำไมจะต้องรู้สึกติดกับดักอะไรตรงนี้ด้วย แม่หมอไม่ได้ว่าคุณนะ แต่แม่หมอแค่สงสัยว่าพลังงานคือดีมาก แต่มีไพ่ใบเนี้ย ไพ่กักตัว เหมือนคุณไม่กล้าที่จะแสดงอะไรออกไป คุณไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองออกไปอ่ะ คุณเป็นราชินีถือไม้เท้าเป็นเนี่ย ถ้าไพ่ใบนี้ก็ราชินีถือถ้วยเนี่ย แล้วก็ไพ่ The Hierophant เนี่ย ไพ่คันลองเนี่ย เป็นไพ่ The Hierophant น่ะ เป็นไพ่ของคนที่ ที่ดีมากอ่ะ เป็นคนจิตใจดีมาก เป็นคนที่มีเมตตามากๆ เป็นคนดีอ่ะ และทำไมการเป็นคนดีของคุณจะต้องแอบไว้ด้วย ไม่ต้องอายนี่ นะ เราจะไม่ต้องอายใครเลย ถ้าเราเป็นคนดีไม่ต้องอาย คุณรู้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากโชว์ ไม่ ก็ไม่ต้องไปโชว์อ่ะ คุณก็ยังเป็นคุณนี่แหละ แต่เป็นคุณได้ ได้มากน้อยแค่ไหนอะ อยู่ที่ตัวคุณอะ บางทีคุณไม่อยากเด่น คุณไม่อยากเด่นจะเป็นภัยเอออะไรแบบเนี้ย <laughs> จริงๆก็เด่นเด่นการที่โดดเด่นแล้วจะเป็นภัยเนี่ยมันอยู่ที่จุดประสงค์ด้วย เราโดดเด่นเพราะเราอยากไปข่มใครหรือเปล่าจริงๆคุณไม่ใช่อ่ะ คุณเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นคนดีก็แบบฉบับของตัวคุณมันเป็นแพทเทิร์นของคุณน่ะ สมมติคุณชื่ออะไรอ่ะ แม่หมอยกตัวอย่างคุณชื่อกันนิกาอย่างเงี้ยฉันก็เป็นกันนิกาในคนที่เป็นลูกของเอ่อแม่ที่ชื่อนี้พ่อที่ชื่อนี้ ฉันก็เป็นกันนิกาของฉันอย่างเงี้ยฉันไม่ได้เป็นกันนิกาคนอื่นฉันนามสกุลนี้ฉันเป็นแบบนี้มันก็ต้อง มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อโค้ดอ่ะ ของคุณอ่ะ เข้าใจความหมายของแม่หมอไหมสมมติแม่หมอชุติกรเนี่ยอ่ะมันมีคนชื่อชุติกรอีกอ่ะ เยอะแยะ แต่แม่หมอชุติกรก็ฉันก็เป็นชุติกรของฉันนะฉันก็นามสกุลเนี้ยพ่อคนเนี้ยพ่อชื่อเนี้ยแม่ชื่อเนี้ย ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อ่ะ ถ้าใครจะมาบอกว่าเธอไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเธอเป็นคนดีระวังไว้นะเธอจะเจอนู่นเจอนี่อะไรอย่างเงี้ยให้ให้แอบแอบไว้บ้างก็ได้ safe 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 ไว้บ้างก็ได้ความดีของเธอมันไม่จำเป็นน่ะ เราก็มีแค่นี้เราก็อัดเต็มที่อ่ะส่วนส่วนตัวแม่หมอแม่หมออัดเต็มที่ เออเป็นอะไร action อะไรก็คืออัดเต็มที่อ่ะเป็นในแบบนั้นอ่ะถ้ามันจะเติบโตอีกก็เดี๋ยวมันเพิ่มพูนมาอีกอ่ะไม่กักไม่เก็บ เมื่อก่อนนะอาจจะเป็นบ้างนะอาจจะเป็นบ้างว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดเราไม่กล้าที่จะแสดงอะไรออกไปหรือเราไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการทำงานในในในโลกออนไลน์ตรงนี้เป็นส่วนอื่นๆอ่ะ แต่แม่หมอก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอเธอจะว่าฉันบ้าก็เรื่องของเธออ่ะนี่นี่คือโลกของแบบที่บ้านแม่หมอเลยเนี่ยนะ สังคมเพื่อนฝูงคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเราเป็นคนอย่างไงเราก็ไม่ได้สนใจอ่ะ มันสบายมันเบาแล้วเราไม่ได้ไปทำให้เขาเดือดร้อนนี่ถูกไหมเออจริงๆเป็นแบบนั้นนะอันนี้คือนี่คือพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูว่า หลังจากนี้เจ็ดวันจะเป็นยังไง หลังจากนี้เจ็ดวันชีวิตคุณจะเป็นยังไงมันอาจจะมันอาจจะเกิดก่อนเจ็ดวันก็ได้นะคะ ไม้ไพ่ช่วยบอก สถานการณ์ของคุณ ภายในเจ็ดวันนี้หรือไม่หมอเอาไพ่อีลุงตุงนาง สถานการณ์ของคุณเอาเอาตั้งชื่อหัวข้อคลิปใหม่แล้วกัน สถานการณ์ของคุณภายในเจ็ดวันนี้อืม ไม่ใช่หลังจากนี้ต้องขออภัยในตอนต้นคลิปแต่มันจะได้ชัดเนาะภายในเจ็ดวันนี้แล้วกันภายในเจ็ดวันนี้ชีวิตของคุณจะไปในทิศทางไหนคะ ภายในเจ็ดวันนี้โอ้ต้นไม้ใหญ่ สง่างามสดชื่นสดใส นะความสุขชีวิตอบอุ่นอุ้ยขนลุกแล้วก็มรดก ดีมาก ภายในเจ็ดวันนี้ดูดูคุณก้าวหน้าไปเยอะเลยเห็นไหมไพ่ไพ่คืบหน้า ภายในเจ็ดวันนี้ไม่ต้องห่วง ถ้าถ้าเกิดว่าคุณยังคงยึดมั่นในความเป็นคุณยังคงยึดมั่นว่าฉันทำดีอ่ะเออใครจะว่าไม่ดีมันก็เรื่องของคนอื่นแต่ฉันทำดีฉันได้ดีของฉันในปัจจุบันเลยอ่ะยึดตรงนี้ไว้ชีวิตของคุณเนี่ยภายในเจ็ดวันนี้มันจะมีแต่ความสว่างไสวมันมีแต่ความสดชื่นกำลังวังชามันมาแล้วก็อะไรที่การงานของคุณมันก็คืบหน้า ถ้าคุณเอ่อสมมุติว่าทำโปรเจกต์นี้อยู่มันยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยภายในเจ็ดวันนี้เสร็จแน่นอน เสร็จแน่นอนไม่รู้กำลังวังชามันมาจากไหนขุมพลังมันมาจากไหนแล้วก็ครอบครัวมีความสุขเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะได้อาจจะได้ไป เอ่อฮันนีมูนรอบสองก็ได้บางคนหรือบางคนอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปทานอาหารภายในเจ็ดวันนี้มีมีการมีปาร์ตี้มีสังสรรค์แล้วไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาหาครอบครัวอบอุ่นมากๆได้ได้พบหน้ากันกับครอบครัวนะคะแล้วก็ คุณเป็นศูนย์กลางของพลังงานในครอบครัวของคุณเลย อย่าลดละ สิ่งใดในตัวของคุณออกไป อย่าพยายามลดพลังงานหรืออย่าพยายามลดศักยภาพหรืออย่าพยายามลดความเป็นตัวคุณออกไปเพื่อคนอื่นแต่จงพยายามเพิ่มทุก พลังงานที่ดีๆที่คุณมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วให้มันมากขึ้นมากขึ้นคุณเหมือนร่มโพล่มไทรของคนในครอบครัวคุณเหมือนเสาหลักของพลังงานของคนในครอบครัวทั้งที่เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามคุณคือเสาหลักของพลังงานถ้าคุณอยู่ที่ไหนมันเหมือนความอบอุ่นมันจะอยู่ที่นั่นไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนที่สถานที่แห่งนั้นจะอบอุ่นอบอบอวลไปด้วยพลังงานดีๆ ถ้าคุณไปเดินห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าวันนั้นนะเขาจะขายดิบขายดีถ้าเขาไม่ขายดิบขายดีเขาก็รู้สึกวันนี้เขามีความสุข นี่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนี่เป็นพลังงานของคุณที่สามารถส่งต่อให้กับโลกมนุษย์ใบนี้รอบข้างรอบตัวในสถานที่ต่างๆที่คุณเดินไป แล้วชัดมากๆภายในเจ็ดวันนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนกำลังวังชาจะเกิดขึ้นความสดใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณความกระจ่างชัดความสว่างไสวความสุข เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวความรู้สึกนี้ไว้นะเก็บเกี่ยวความรู้สึกนี้ไว้เพื่อเป็นการต่อยอดความสุขความสบายใจต่อยอดสิ่งดีๆในในอนาคตข้างหน้าในแต่ละวันเลยนะคะ มาดูว่า เนี่ยคุณ ไพ่แต่ละใบออกมาอภิรมย์ สวน คุณอ่ะเป็นเหมือนเสาหลักของพลังงานแถวที่คุณอยู่อ่ะ นก เอ่อน้องหมาน้องแมวสรรพสัตว์ต่างๆจะอยู่เยอะมาก เยอะถ้าคุณไม่อยู่บ้านวันสองวันสถานที่ที่บ้านของคุณจะเงียบ ไม่รู้คุณจะรู้หรือเปล่านะเออพลังงานของคุณน่ะถูกขยับขยายออกไปตามที่สถานที่ที่คุณไปอ่ะ ถ้าคุณอยู่บ้านนะโอ้โหเนี่ยสังเกตโดยเฉพาะนกก็เยอะมาก โดยเฉพาะนกก็เยอะเยอะมากๆคุณเป็นเสาหลักของพลังงาน ของครอบครัวของคุณ ของวงโคจรชีวิตของคุณน่ะ จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ตอนนี้ต้องรู้ตัวแล้ว <laughs> ตอนนี้ต้องรู้ตัวแล้วนะ อืม อยากอย่าอย่า เอ่อ ตรงนี้ไพ่ใบนี้ออกมาคือไพ่ของแม่หมออยากจะบอกว่า อย่า อย่าไป อย่าไปพยายามลดทอน กำลังหรือลดทอนพลังงานที่ดีของตัวเอง เข้าใจไหม สดใส ความสดใส ความสดชื่น ความกระปรี้กระเปร่า ทำให้คุณ มีกำลังวังชาสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย สุขภาพจิตดีด้วย แต่ถ้าคุณไม่สดใส ถ้าคุณมัวไปกังวล ถ้าคุณมัวไปแบบกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้พลังงานตรงนั้น drop ไปด้วย แล้วพลังงานของคุณ drop ปุ๊บ พลังงานรอบข้างก็ drop ไปด้วยเลย จริงๆ ถ้าพวกสรรพสัตว์ต่างๆ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วสิ่งที่มองเห็นนะนะ ถ้าเกิดเขาพูดกับคุณได้นะ เขาจะบอกว่าอย่าเศร้าเลย เขาอาจจะผ่านข้อความของแม่หมอนี่ก็ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณก็ได้ว่าอย่าเศร้าอย่าเครียดอย่ากังวลอะไรเลย เป็นตัวของตัวเองเถอะ สร้างพลังงานดีๆของตัวเอง ฉันชอบนะ ใคร ใครที่เขาไม่เห็นปล่อยเขาไปเถอะ แต่พวกฉันน่ะชอบ พวกฉันน่ะรู้สึกดี พวกฉันมีความสุขที่อยู่ใกล้ๆเธอ เนี่ย ถ้าเกิดเขาพูดได้เขาจะพูดแบบเนี้ย ปลายทาง แล้วก็แม่ จุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรอ่ะ จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของคุณคือทำให้คนในครอบครัวมีความสุข ให้พวกเขาได้เติบโตอย่างมีความสุข ให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุข คุณจริงๆเป้าหมายของคุณเป็นแบบนั้นนะ บางคนถ้า ถ้าอยู่ในศาสนา คุณก็สวดมนต์ทุกวันเพื่อแบบแผ่เมตตา สวดมนต์เสร็จแผ่เมตตาคือขาดไม่ได้อะ ถ้าวันใดไม่ได้สวดมนต์ก็ต้องแผ่เมตตา เนี่ยมันเป็นความ ความรู้สึกของเป็นการเป็นผู้ให้อ่ะ ความรู้สึกของคนที่จิตใจดีอย่าง อย่างที่แม่หมออ่านพลังงาน เอ่อ ในสัญลักษณ์อ่ะ เป็นแบบนั้นเลย คุณ ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองเป็นแบบเนี้ย เอ่อ เป็นคนที่ดีมากๆ ตรงเนี้ย เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ไม่ต้องอายนะ ไม่ต้องอายใครเลย คุณต้องเป็นอย่างเงี้ย คุณจะเห็นขุมพลังของตัวเอง คุณจะเห็นสิ่งที่มันทรงพลังมากๆ ไม่มีใครมาโค่นพลังงานนี้ของคุณได้ เพราะคุณเป็นเอก คุณเป็นเอกในพลังงานแห่งความใจดี คนดี สิ่งดีๆต่างๆ และรายละเอียดปลีกย่อยในการใช้ชีวิตมันก็อีกเรื่องนึง แต่คุณต้องมีพื้นฐานของความใจดี ใจดีกับคนอื่น ใจดีกับตัวเอง จะต้องควบคู่กันไป ถ้าคุณ เอ่อ เทคแคร์คนอื่น จนไม่กล้าที่จะแบบ เอ่อ เป็นตัวของตัวเอง เท่ากับคุณไม่ได้ใจดีกับตัวเองอะ ดังนั้น keyword ในวันนี้ คุณจะต้องใจดีกับตัวเอง แล้วใจดีกับคนอื่น พูดใหม่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ต้องพูดใหม่เนี่ย เพราะว่าคุณน่ะชอบเห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเอง ใช่ไหม เห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองตลอดอะ เห็นแก่คนรัก เห็นแก่คนในครอบครัว take care ความรู้สึกของเขา แคร์ความรู้สึกของคนอื่นๆเสมอๆ เพราะอยากให้เขาสบายใจ แต่ลืมไปว่าถ้าตัวเองไม่สบายใจอะ แล้วจะ take care คนอื่นได้ตลอดรอดฝั่งไหม ไม่เลยนะ พื้น จริงๆพื้นฐานพลังงานของคุณคือตัวของคุณน่ะ มีพื้นที่มีขอบเขตของตัวเองไว้บ้าง เพื่อรักษาระดับพลังงาน เป้าหมายของคุณคือการได้ ได้ส่งพลังงานจริงๆ ถ้า ถ้า จุดประสงค์ในการลงมาเกิดของคุณน่ะ ถ้าคุณถ้าไปในทิศทางที่แบบฉันมาเพื่อส่งพลังงานดีๆให้กับครอบครัวให้กับคนรักให้กับทุกคนที่ฉันรักไม่ว่าคุณจะรักใครมากมายขนาดไหนก็ตามเนี่ยถ้าเป้าหมายของคุณเป็นแบบนั้นนะคุณยังคุณจะต้องรักษาระดับพลังงานของคุณนะเป็นสำคัญ take care ตัวเองรักตัวเองมีพื้นที่มีขอบเขตของตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้กำลังลดลดทอนออกไป บางครั้งการปฏิเสธ ใครสักคนที่เรารักหรือครอบครัวของเราก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เราปฏิเสธเขาไปไม่ใช่เรื่องที่ผิด เขาเขาจะต้องไปรู้ทีหลังว่าเออเขาไม่ได้รับเออแม่หมอจะพูดยังไงดีอะเขาไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปมากกว่าที่เราสามารถให้ได้อะเขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าคุณฝืนถ้าคุณยอม ให้ในสิ่งที่คุณคุณคุณก็ไม่มีกำลังที่จะให้เขาอะ เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะมีกำลังหรือไม่มีกำลังเขาแค่ขอทุกครั้งเขาได้ทุกครั้งอะ ไม่ว่าจะขอกำลังใจไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะสั่งคุณให้ใช้ชีวิตแบบไหนหรือประมาณเนี้ย คุณไม่ได้ปฏิเสธเขาเลยเขาก็ไม่รู้ว่ากำลังที่จะรับไหวของคุณมันมีแค่ไหนดังนั้น คุณจะต้องปฏิเสธบ้างไม่ใช่เป็นความผิดใดๆเลยเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอขอฉันตั้งหลักก่อนนะฉันไม่ไหวว่าเรื่องเนี้ยเออฉันไม่ไหวเอ้ยแกฉันไม่ไหวอะไรก็ว่าไปนะเพื่อที่จะให้กำลังของคุณที่มันมันเป็นกำลังที่นุ่มนวลมากนุ่มนวลแบบทรงพลังอบอุ่นแบบทรงพลังเนี่ยให้มันยืนหยัดและคงทนไปตลอดระยะเวลาที่คุณลงมาเกิด คลิปนี้น่าจะมีอะไรดีเยอะมากเลยภายในเจ็ดวันนี้ชีวิตของคุณดีขึ้นอาจจะได้ keyword จากคลิปนี้ก็ได้นะทำให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นขึ้น ครอบครัวที่ทะเลาะกัน คนรักที่ทะเลาะกันก็แบบลงตัวกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีการพูดคุยที่ดีกันมากขึ้นมีการสมานฉันท์และได้พบปะสังสรรค์ได้พูดคุยได้เข้าอกเข้าใจกันนะคะก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้เพราะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอในช่องนี้ด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยจะพยายามมาอัดคลิปในช่องนี้ให้ได้บ่อยๆนะคะขอให้พวกคุณโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ